เมนูข้าวญี่ปุ่นอบเนื้อสไลด์นะคะ สิ่งที่ต้องมีนะคะ ข้าวญี่ปุ่นค่ะ สี่ขวดมหัศจรรย์นะคะ โชยุ มิริน สาเก แล้วก็ซุปปลานะคะ ซุปปลาอันนี้เป็นแบบผสมน้ำนะคะ หัวหอมลูกใหญ่นะคะ ครึ่งหัวค่ะ นำเนื้อลงไปผัดนะคะ ผัดจนเนื้อใกล้ๆจะสุกนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วใช้กระทะใบเดิมนะคะ ผัดหัวหอมนะคะ ดูจนเป็นสีใสนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ผัดต่อจนทั้งสองอย่างดูเหมือนจะสุกนะคะ แล้วเราก็นำเนื้อนะคะ ใส่กลับลงไปในกระทะค่ะ ใส่โชยุ มิริน สาเกนะคะ ลงไปสัดส่วนตามที่แจ้งไว้ในสูตรค่ะ ข้าวญี่ปุ่นก่อนหุงแช่น้ำ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเรานำเนื้อที่ผัดนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เราตามด้วยน้ำซุปปลานะคะ อัตราส่วนเท่าตามที่เราจะหุงข้าวค่ะ หุงข้าวตามปกติเลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะ ทานได้ค่ะ